สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาสุขภาพนะคะ ระบบภายในนะคะของคุณสุภาพสตรีนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ซึ่งอย่างตัวของแม่ค้าเองนะคะ บางทีด้วยภารกิจของเรานะคะ บางครั้งมีลูกค้าหลายคนนะคะ เราปวดฉี่เราก็ต้องอั้นฉี่ไว้นะคะ แล้วถามว่าพอเราอั้นไปนานๆนะคะ เกิดอาการอะไรขึ้นก็คือเกิดอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ โดยอาการนะคะ เหมือนเวลาเราจะไปฉี่ เหมือนปวดมากเลยแต่ฉี่ออกมาฉี่แค่นิดเดียวนะคะ ปัสสาวะบ่อยค่ะ เหมือนไม่สุดนะคะ และบางครั้งก็มีอาการเหมือนแสบขัดทางเดินปัสสาวะนะคะ แล้วในเคสของลูกค้าบางคนนะคะ อย่างที่แม่ค้าเจอนะคะ พอมีอายุนะคะ มาด้วยอาการปัสสาวะเล็ดค่ะโห อันนี้หนักเลยนะคะ ปัสสาวะเล็ดต้องใส่แพมเพิร์สกันเลยบางทีนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ มีอาการไอจามออกมานะคะ ก็จะกลั้นไว้ไม่อยู่ด้วยค่ะ ปัสสาวะก็จะเล็ดออกมานะคะ ซึ่งก็สร้างความรำคาญให้แก่หลายคนนะคะ หลายคนที่มาปรึกษานะคะ เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะตรงนี้นะคะ แล้วถามว่ามีผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยรักษาไหม ในวันนี้นะคะ ขอบอกว่ามีค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แม่ค้าได้ลองทานแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าทานไปได้แค่สองวันเองค่ะ การตอบรับนะคะ ก็คืออาการที่เป็นอยู่นะคะ ปวดทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ ไม่แสบขัดนะคะ ไม่ฉี่ขัดนะคะ แล้วก็ลูกค้าบางคนนะคะ ที่มีปัญหากลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ พอทานแล้วก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ปวดปัสสาวะบ่อยนะคะ ก็อยากจะขอบอกคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ผู้หญิงทุกคนค่ะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ อย่าปล่อยไว้ให้มันเรื้อรังนะคะ เพราะตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเรื้อรังไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เสียสุขภาพการทำงานของเรา เสียสุขภาพจิตด้วยนะคะ แล้วถามว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่พูดถึงนี้คืออะไร ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ฟาลิเซีย X นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีสารสกัดจากธรรมธรรมชาตินะคะ ช่วยในการรักษาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะของคุณผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยนะคะ กลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ ปัสสาวะเล็ดค่ะ ปวดแสบทางเดินปัสสาวะนะคะ ขัดนะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ ก็อยากจะขอบอกคุณลูกค้าทุกคนนะคะ หรือว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะคะ ตัวฟาลิเซีย X สามารถช่วยได้ค่ะ แล้วก็รักษาให้อาการดีขึ้นได้ตามลำดับจริงๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่าลองสักครั้งค่ะ จะไม่ผิดหวังนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นเรื้อรังค่ะ แล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นของ ฟาลิเซีย X นะคะ จากราคาปกตินะคะ หากคุณลูกค้าสั่งทางออนไลน์ค่ะ จากหนึ่งกระปุกนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ตอนนี้ลดเหลือในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็คือหนึ่งกระปุกค่ะแล้วมีในราคาโปรโมชั่น สาม กระปุกนะคะ จากราคานะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ จากราคานะคะ สามพัน บาทค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือในราคา หนึ่งพั พันห้าร้อย บาทนะคะ ของเรามีบริการส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ หรือว่าหากคุณลูกค้าท่านใดมีความสนใจอยากจะโทรมาสอบถามนะคะ รายละเอียดนะคะ ก็สามารถโทรมาได้สุขภาพที่ดีต้องดีมาจากข้างในค่ะ ให้ฟาลิเซีย X นะคะ ตัวนี้ค่ะ ดูแลคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ